ตอนนี้กำลังมาหาปลาครับ บุรัวสิลงได้บ่เนี่ยน้ำนี่เย็นเหลือเสียเหลือเกิน เดชอง โรงงานเดชอง
นั่นเห็นบ่โอ้เร็ว บอกแล้วปลาหยังไง
ใส่ละใส่ละใส่ละ
ปลาหยังปลาหยัง
นั่นนั่นนั่นเดี๋ยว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  โชว์นะโชว์นะ ปลายังปลายัง
ปลาดุกปลาดุกปลาเสียบปลาเสียบปลาดุกครับปลาดุก
ไอ้วิ่งก่อนสุดแค่คักวะเนี่ย พูดโชว์เลยวะ คุยได้เรา
อุ้ยมาถึงไหม
พูดอะพูดแรงไปแรงเขาแรงเขาต้องขนต้องพูดไหม
โอ้
แรงออกจากนี้ไหม
เดี๋ยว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  เอาโชว์โชว์ โอ้ยมา
เอาหนาวครับปลาเย็นครับครับ โอ้ นี่ล่ะล่ะเอ้ยไอ้มาหาปลาไอ้ไทยชิเป้เบิ้ง นี่ล่ะหาปลาเมื่อไหร่หนาวไหล
เอาหาปลาให้มีเบียร์
เอาไว้ตรงรักกันเลยวะ ได้ปลาดุกอีกแล้ววะ
อันนี้มันแก่
คนละทางก็ไอ้พี่กันเลย
แก่หนาว
ตัวไอ้พี่
โตมเลย
มันยกปลาดุกแม่
นั่นอยู่นู่นแล้วทางอยู่นู่น
รักกันไหมคนละทางเนี่ย แรงคนนี้เต็มเลยวันนี้คนละคนละคนละอ๋อไอ้พี่
บัวน่ะโอ้ยบัวบ่นะ
จากดีไหม
ปลายัง
คนละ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 แรงออกจากดีไหม
ปลายัง
เล้าเห็นไหม โอ้โหจกลัดกับมันเนี่ย
ถอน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 
จกลัดได้โขดหิน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนี้ ก็มีมันออก
มันแนวผู้รัดให้
ผู้ถือเบียร์ผู้ถือเบียร์
คนละแผนกครับ แผนกค่ายกล่องแผนกถือเบียร์แผนกถือถังครับ แผนกจกลงไป
ไปที่สองตัว
เดี๋ยวทำสารคดีเอาโชว์นี่แม่แหละโอ้ย
ไก่หายมือกล่องกันเลย ว่าอะไรจะสู้ไรวะ
เห็นครับเห็นครับอยู่ไกลก็เห็น
หนาวเลย
แต่หนาวข้าเดียวเขาขึ้นมาข้าเดียวมันก็อุ่น
มาเลยโยมาเลยเดี๋ยวหักเอาดอก
ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
บ่มันทองหวังน้ำยีน่ะยกออกไปพอปลาหล่น
มันปลาไหลใส่ตัวหมูนี่
นั่นน่ะมันไม่หมุนไปมันอยู่หันเบิดนะ เอาดีๆได้ออุ่นทุนมันหนาวแต่เย็นตอนแรกเขามาอยู่นี่ก็อุ่นแล้ว
แน่แน่ทางไรนี่ ไล่ออกไปเลยไล่ปลาไปเลยแกนว่าอย่างนั้นหรอก
ไม่มีหรอกบ่เข้าไปหรอก
อันนี้มือกล้องครับ บ่ได้ลงน้ำเพิ่นดอกครับ
ว่าขึ้นมาเราก็บ่หนาว บ่เย็นมันอุ่นนะเพราะเขาจังหวะเข้าไปไม่ได้ปลา อันนี้แม่อันนี้ได้ปลา
ครับคุณจอนว่าร่างกายปรับอุณหภูมิ ขัดปรับบ่ทันคือช็อก
ช็อกเดียวลงแช่น้ำ
ช็อก
อันนี้มือถือ
ครับคนละแผนกครับ อันนี้แผนก สนับสนุน คนละแผนกครับ
อันนั้นแผนกน้ำสินะ
แผนกน้ำครับ
เออแผนกน้ำ
เติมพลังเติมพลังเติมความอุ่น
เจ้คุ้มหนาวนี่เออ น้อง
หนาวยัง หนาวใจวะ
หนักใจแล้วเอาแล้ว
มือถือเบียร์อยู่เด้อ
โอ้หนาวพี่
เอาปลาก็
นั่นได้ล่ะ
ครับได้อีกแล้ว
โอ้ยว่ะ
นั่นนี่
แน่ นี่ครับคือการงมมือ งมปลาด้วยมือเปล่า
จับปลาในน้ำครับ
จับปลาด้วยมือเปล่าครับไม่ได้ใช้แหใช้อะไรเลยครับ
ได้อีกแล้วนะได้
บ้านเขาอาจสิบ่มีนี่เอา ปาดงมได้งมเอาวะ
อยู่ที่ว่า
เอาตากล้อง
มันอยู่ทั้งนั้นหรอกมา
นั่นมันก้อนหินบุกพี่
ใส่เบิ่งอันแก้ความหนาวดู
โอ้หนาว
ใส่ละอันแก้ความหนาวหน่อยไหม สิท้ายอันแก้ความหนาวไหม
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
มือชาพี่
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อ่ะวิขึ้นนะ
มือเช้าก็เลยเสียเปียกนี่ขี่รถนี่ทำไม
เนี่ย
เอา
นั่น
เนี่ย
จับได้หรอแม่ ไอ้
ไอ้เอา
เหยียบไปแล้ว
เอ้ยยังบ่ทัน
โชว์โชว์โชว์ มาไง
ยังบ่ทันได้เห็นหยังเลยนะ
ไอ้นี่เหยียบไปขนาดเอาน้ำวิทน้ำซิไม่เอาวิทน้ำซิติดมือบับโรแรงของมือเลยวันนี้แม่ป่าเนี่ย
เอ้ย ไทยบางป่านนะ
แค่เราไปเย็นพี่
ปลาดุกเห็นปลาดุกเกาหลีครับนี่ปลาดุกเกาหลีคือปลาดุกบ้านเฮาเลยปลาดุกเกาหลีไล่ๆนี่คือจัง
แช่เราไปเย็นได้หรอ
คือปังป่าเสียบ้านเฮานี่ไหมไล่ๆนี่ อุ้ยตัวใหญ่เลยนี่
ใส่
แม่นมัน
ไทยเอาในน้ำเด้อบนนี่
โอ้ยว่า นี่ท่านมัน อยากจะทำเปียกว่ะ อยากทำเปียกสั่งแห้งเออนั่นว่าลงไปแล้วว่า
เปียกแล้ว
ห่วงเลยเปียกแล้วมันนี่ เอาจกเขายังวะ
นี่คือการจับปลาด้วยมือเปล่าไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ
ถ้าบ้านเฮาต้องใส่แหใส่ด่าง
ใส่แหใส่ด่างโอ้
เกาหลีเนี่ยมือเศร้าไปก็ได้กินแล้วครับปลา
นั่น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 ใส่ละนั่นนั่นนั่นเห็นปะ ขนาดท่ายังเห็นเลยนี่แล่นลุดๆๆๆอยู่นี่
โอ้ยลงทุนกันตัวน้อยวิมานนอกแขนบาดเบิด
โอ้ โทษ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 
เพื่อนอยากโชว์
ปลาเดี๋ยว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 
โน่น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 
เอาอันนั้นก็ได้เอง
โอ้โห
อันนี้ก็บ่แพ้ครับอันนี้ก็บ่แพ้ครับ
ตัวนี้ที่เมื่อกี้นี่โอ้โหนำ
สามตัวนี่สามตัวเก็บมือไหล
ทุนทุนทุนเนี่ยมาจกช่วยกัน โอ้โหวะสุดยอดเลยวะ
ปลามียังบ่มียังบ่น่ะ
กันบ้านเฮาไปเสี่ยมเหมือนสั่นเด้นี่กันละหางมัน
อย่าว่าโดดลงเด้อ
เว้ยไรบ่งมเราไรผู้ชื่อหลงงม
ไหลอุดหืองมเลยสิ
มัน
โอ้มันอยู่โอ้อยากลงคือกันอยู่
ตัวพี่
โอ้มันนั่นเป็นหุ้ยหน่อยเข้าไปแม่
แค่เขาได้หมดเลย
ปลาดุกมันบ่มีหยัง
โอ้โอ้แขนบ่ได้มันเจ็บมือ
บ่มี
หนักอยู่ในหูปลาดุกกัน
มันอยู่ในหัวโอ้พี่บาดมือแล้วเจ็บมีอีกอยู่นี่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไทยเอา EPA
ตอนแรกมันออกบ่ได้นะพี่ต้องพยายาม
บ่เคยพอ
ยังก็
เอิ้นหยังบอกหยัง
จัก
ได้อีกแล้ว
เนี่ยได้อีกแล้ว
จะไม่มาถามสื่อป่าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมั้งเด้อ
มึงเกาหลีมาเบิ่งว่างมปลาแบบใด
양손을 막 잡고 나와가지고.
บ่น้ำเล้าแน่บ่น้ำเล้าแน่
สองมือเลยมันมาสองมือเลยมันมา
จังไรกับแค่ไข่เต็ม
เดี๋ยวเราดังไฟอีกที
กูต้องกลับง่ายหน่อยเนาะ
เอาก็แล้ว
ดูเด้ดูเด้ พูดผู้ใหม่ดิ
กูรู้สึกรอดเลย